สวัสดีคุณนีนะคะ วันนี้คุณนีมาทำอะไรที่ WSN clinic คะ
วันนี้มาตัดไหมค่ะ ยกคิ้วได้10 วันแล้วล่ะค่ะ
คุณนีทำกับคุณหมออะไรไปคะ
อ๋อ กับอาจารย์หมอพิกุลค่ะ
ค่ะคุณนีมีปัญหาอะไรทำไมถึงอยากทำศัลยกรรมยกคิ้วคะ
เพราะว่าเป็นคนมีไขมันเยอะค่ะ ก็เลยทำให้อยากให้ดูตาโตขึ้น ผลลัพธ์ออกมาพึงพอใจมากค่ะ คุณหมอพิกุลเก่ง และทีมงานก็น่ารักทุกคนค่ะ
อยากให้คุณนีฝากถึงคนที่กำลังจะตัดสินใจที่จะมาทำศัลยกรรมกับคุณหมอพิกุลหน่อยค่ะ
ค่ะ ต้องขอสนับสนุนมากๆเลยค่ะ คุณหมอน่ารัก ทำมือเบา แล้วก็ที่คลินิกของคุณหมอ เดินทางสะดวกค่ะ อยู่ใกล้ห้างปิ่นเกล้าค่ะ ใกล้ๆกับเซ็นทรัลปิ่นเกล้า
ราคาเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โห นี่คือสิ่งสำคัญนะคะ ในช่วงที่เศรษฐกิจไม่ค่อยดี
อืมค่ะ
มีโปรโมชั่นดีมากค่ะ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ต้องคอยติดตามนะคะ น้องลองดูสิคะ ฉายดูใกล้ๆสิคะ ลูกค้าคนอื่นได้สนใจว่าคุณหมอเย็บแผลได้สวยมาก เนียนด้วยเห็นไหมคะ
แผลสวยมากๆเลยนะคะคุณพี่นี
ใช่ยังชื่นชมเพื่อนเห็นยังชอบเลยค่ะ
อื
ว่าไปทำที่ไหนมา
ม ค่ะ